เราจะไปไสละเอ่ยละ
ไปหาหม่องพักกันก่อน
แล้วถ้าหาไม่ได้ล่ะ
เขาก็ต้องนอนแถวนี้แหละ เอื้อยขอโทษเด้อม่อน ที่พาม่อนมาลำบากแบบนี้
เอื้อยจะขอโทษคอยเฮ็ดหยังคอยตามเอื้อยมาเอง
เอื้อยบ่คิดว่าสิพาม่อนมาอยู่ในสภาพแบบนี้เลย
ม่อนบ่ลำบากดอก เอื้อยล่ะอย่าเพิ่งท้อ
ขอบใจเด้อ ถึงเอื้อยสิเหลียวบ่เห็นทาง จั่งใดเอื้อยก็บ่ยอมท้อง่ายๆ
ข้อยหิวเอื้อยละ
บ่ได้ เราต้องอดทนไว้ก่อน หาหม้องพักได้แล้วเงินเหลือเท่าใดเราจั่งไปซื้อข้าวกิน
แต่ข้อยหิวข้อยก็ต้องกิน
แต่เรามีเงินบ่หลาย ต้องคิดให้ดีก่อนสิใช้
แต่ถ้าเราไม่เงินเราก็บ่ต้องคิดหลายแม่นบ่เอื้อยละอยากกินหยังก็ได้กินอยากนอนอยู่ไสก็ได้นอนแม่นบ่เอื้อยละ
หม่อนคือเว้าแบบนั้น
เอานาฬิกานี่ไปขายแล้วเราจะได้เงินเวลา
ม่อนไปเอามาแต่ไส
ขอโทษเด้อคุณผู้ข้อยจำเป็นอีหลี
ม่อนเฮ็ดแบบนี้ได้จังได
คุณผู้รวยจะตายไป แกเนี่ยบ่เป็นหยังดอก
ฟังเอื้อยไว้เด้อม่อน ต่อให้ต้องอดเข่าหาพอบ่เห็น ย่างหลายเอื้อยกับพาหม่อนกลับบ้าน หม่อนเฮ็ดแบบนี้คุณผู้กับสิตาหนาเฮาว่าเป็นคนขี้ลัก คันคุณผู้ไปแจ้งความขึ้นมา เฮาได้กินข้าวแดงในคุกแท้ๆ
ก้อยขอโทษ
ขอโทษเอื้อยแล้วมันได้อีหยัง ไปขอโทษคุณผู้พุ่น แล้วก็เอาของไปคืนพร้อม ยอมให้เขาด่า คงบ่เป็นหยังดอก